ลองชิมมันก่อนพี่น้อง ต้มปลาวันนี้ กับ ซอยจ้ำว่าซั่น จะเป็นอะไรเนาะหั่นจ้ำซอยจ้ำ ลองเบิ่งบัดนี้ล่ะ แซ่บ เอาอีกก่อน ซอยจ้ำว่าซั่นพี่น้องผมลองกันนะผมก็บ่เคยเกี่ยว นี่ละครั้งแรกในชีวิต มาเด้อพี่น้องเด้อ ซอยจ้ำปลา สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้
ลงน้ำ โอ้
เฮ็ดเมนู ซอยจ้ำ
ซอยจ้ำ
ซอยจ้ำซอยจ้ำซอยจุเนาะ
ซอยจุ คั้นจ้ำ
ขั้นจ้ำของประเทศลาวเพิ่นสิเฮ็ดสู่กินครับ
คั้นจ้ำใส่ บ่ใส่หมากพริกจ้ะ
เดี๋ยวสิลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด เนาะพี่น้องตอนนี้กำลังสิล้างปลา อยากรู้อยากลองคือกันนั่นล่ะบ่เคยลองครับ ซอยจ้ำบ่ติ ซอย หั่นจ้ำ แนวใดเนาะบัด เอาถ้าเบิ่งพี่น้อง
คั้นจ้ำ
<laughs> ขั้นจ้ำแนวใดอธิบายให้เพิ่นฟังแหน่
คั้นจ้ำแบบ
ขั้นจ้ำแนวใด เอาปั้นคั่นบักนาวบ่
แม่น
ปั้นบักนาวออกปั้นให้มันแบบ
ขาวเลยบ่ต้องใส่
ขาว เลยเป็นบ่
บ่ต้องใส่หมากพริก ซอยตอน น้อยๆบางๆขาวๆ
เออ
ตัวนี้แหละมันสิกึดๆ
แช่น้ำโซดาไปจักพักหนึ่ง
ใส่เกลือแล้วเนาะ
ใส่เกลือนึง
ใส่เกลือเข้าไป
ใส่เกลือดับข้าวก่อน ทำมันนะมันสิหลายปวดมันสิเข้ม เราก็ไปล้างน้ำบอกคือเราเลย หรือตัวจะเอาน้ำมันเป็นกับน้ำกะทิอยู่บ่
ต้องเอาน้ำพวกสม
โอ้
เอาน้ำ
ท่านก็ต้องไปล้างน้ำออกที่หนึ่ง ใส่ติ้งนี่เนาะ ไปเดี๋ยวรอเบิ่งกันพี่น้อง คุณต้องคุณต้มหัวปลาพี่น้อง อ๋อหอมห่วย หอมหอมหอม มาชิมมึงดู มา ลองชิมมันก่อนพี่น้อง ต้มปลาวันนี้ กับ ซอย จุ๊ปว่าซั่น จะเป็นอะไรเนาะหั่นจ้ำซอย จุ๊ป ลองเบิ่งบัดนี้ล่ะ แซ่บ เอาอีกก่อน แซ่บดี คือเฮาหิวข้าวอ่ะ จานก็แซ่บคือว่า ไปพี่น้องถ้ากินนำกันเด้อบัด เดี๋ยวรอ ซอย จุ๊ป แช่น้ำโซดาไปอยู่ กินไปก่อน เอาพี่น้อง บ่าวจันเฮาสิ ทดสอบ ตำราบ้านเราสู่กิน คั้นน้ำโซดาน้ำเกลือแช่ไว้คั้นออก แล้วไปปั้นน้ำมะนาวทีหนึ่ง แล้วว่า
บ่
หั่นบักนาวใส่ บีบน้ำบักนาวลง หวดมัน ครับพี่น้อง
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
พอแล้วบวงเดียวนะ พอ
ผู้กำกับ
หัวโหลดเบิด
คือเท่าแก่บ่ทันเอาอีก อีกนะ
หัวโหลดเบิดแล้วใจเย็น
ใส่มะนาวลงไป
เมื่อบ้านเจ้านี่เขาผมบ่มีเขาเจ้าสิถามว่า
เอา
ว่า
ไป
กินเข้าไปก็ขมเลย บ่เคยกินบ่ หมากมันนี่ขมขนาด
มันคือบ่หิวข้าวอ่ะเดี๋ยวนี้หิวเลยเด้ หิวข้าวหิวข้าว ทุกอย่างก็บ่มีว่ะ คั่นปลา ใส่มือเลย
ใส่มือโลด ขออนุญาตท่านผู้ชมเด้อใส่มือ พี่น้อง
ทีเด็ดทีเด็ด
ที่เด็ดของแซ่บมันอยู่นี่ล่ะ
ของแซ่บ
แนมหานั่นแนมหานี่นะแนมแนวบ่มีแหม
อืม
อ๋อ
เฮาว่าสิซื้อหลายเทื่อแล้วเฮาก็ลืมถุงมือยาง
ลง ลงมือแล้วพี่น้อง
ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง
ขออนุญาตใส่มือเด้อครับผมอย่าว่ากันเด้อครับ
กินหยังก็บ่ใส่มือมันก็บ่แซ่บ
เฮ็ดแบบบ้านๆนะครับผมก็คิดว่าล้างมืออนามัยอยู่ดอก ล้างแล้วล้างอีกอยู่มือก็หลายกว่าสิมาเฮ็ด
จนมือเหี่ยว
ใส่แจ่วจ้ะมานะ
เฮ็ดน้ำกระเจียว เฮ็ดแซ่บเลย จำไปไป
อุ้ย
น้ำแตกเลย
ถือตาเราเลย บ่ได้กินข้าวเนาะเลย
มือกล่อง
น้ำกระเด็นใส่ตามือกล้อง
กินน้ำออกแม่แล้วปั้นให้มันแห้ง ว่าปั้นแห้งเลย
เออ
เฮ็ดได้แล้วข้อยสิก็สิควายอยู่นะคิดว่า <laughs> คันก็จำบ่เป็นก็สิค่อยเอาพุ่นเด้ข้อย
ปั้นน้ำแห้งเอาปั้นเลย
ชมแล้วว่า
ซีมตอนหน่อยสิ
จริงจริงตอนนี้
ซิมบ่ล่ะ
มันสมบ่
อืม
อืม นี่คือแซ่บหรือส้ม เพราะว่าหั้นได้บีบน้ำบักนาวออกอยู่ เฮ็ดให้เรากินไปโดดแล้วเรา ย้านคือกันเด้ ทั้งกินทั้งย้านนี่
พอพอพอ
เอา
มือเศร้าติล่ะ
โอ้หอม
อย่าใส่พอด
ไม่หรอก
ไว้
ลืม
ใส่แต่ชูรส
เอาใส่ผักเข้าไป
โคตรโหเลยเมื่อเอาจะคือบ่มันจะคือบ่มีอ้าย
ผมขอมันลน
มันนัวเลยมันอยากใส่
ใส่
บ่ใส่บักพริกบ่ บ่ใส่บ่
บ่พริกกะก้อยอันนี้เพิ่นว่าคันจำ
โอ้ เอาผมก็สิเคยเห็นนี่ล่ะเอา
พอ
ลองเบิ่ง
แหละ
เจ้าก็หอมนี่ล่ะ หอมข้าวคั่ว
ใส่ผักอัน
ห่วยๆ
เอาหยัง
ผักอันนั้นคือว่าโห้ยไว้
ผักสะระแหน่บ่
เฮาบ่ได้เด็ด
เอามาโห้ยมันหอม
เดี๋ยวก่อน
โอ้
สะระแหน่เฮา เฮ็ดดูได้จนเกิดนำบ่ทันเนาะ
แม่กินดู
เออชิมเบิ่งบัดนี้
เป็นไดตัน เป็นไดตัน ปากได้ไหม บ่แม่นชูรสดอกโอ้ย แต่มันย้าน พากินมาบ่แห้งแล้วล่ะจนหัวบ่มีผมหรอก
ลืมแช่น้ำเกลือ
นั่นเราก็ใส่น้ำเกลืออยู่เด้อ
บ่ตอนที่
เกลือมันเค็มได้อย่าใส่หลายเด้อหัวหน้า
เอาซาว ชิมใหม่โอ้ยเหี่ยแล้วตอนนั้น
อู้
ของดี
พอแล้วพอแล้วอย่าบีบหลาย
เดี๋ยวชิมมันก่อนมันก็ตัดสินใจว่ามันก็สิก้อยหรือก็สิขั่วโอ้ยก็สิหยัง
เอาผัก
จังว่ากัน
นั่นล่ะ
จะใส่ผัก
พี่น้องลองเบิ่งก่อนเด้อ ครั้งแรกในชีวิตซอยจ้ำปลา เอ้า
หัวหรือสิจำ
มันก็แซ่บตัว
แซ่บ
ไป
เอาแบบได้ป่ะนี่
เอาแบบนี้ละ
เอาแบบนี้ป่ะ เอา
ไป
ไม่
เพราะว่ามัน มีแนวสำรองหลายอยู่ น่ากินหลายอยู่
มัน
มาพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผมบัดนี้
ใส่ลูกพริก
มียัง
บ่เผ็ดก็กัดเข้าไป
เดี๋ยวลองเบิ่งกัน ซอยจ้ำมาท่านพี่น้องผมลองกันนะผมก็บ่เคยเกี่ยว นี่ละครั้งแรกในชีวิต มาเด้อพี่น้องเด้อ ซอยจ้ำปลา
เอาไป
บามันก้อยงัวเฮ้ย
จำไม่ได้
งั้นบ่
เป็นอะไร
ย่างกินชุบน้ำใหม่ก็ได้ย่าง
เป็นอะไร
บ่กล้ากิน สวนแต่ต้มปลานี่แซ่บ ต้มปลา
ได้กินอันนี้โอ้ย
เนื้อได้ใสแซ่บขนาดครับผม
มีแห้งเลยวัน
มาครับมา
ครับ
คิดจังไดคือพากันเฮ็ดกินไปทั่วประเทศ
อ้าว
มัน
ก็จะโดนแล้ว
เขากินเมนูนี่ประจำ
เป็นภาษาอาหารบ้านหมู่เจ้าติแนวนี้
แม่ คันมีแนวนี้หัน
มีแห้งท้องเลย
โอ้ยสบาย
ไปลงเสไปลงไอ้ยังการขายบ่ปลาเขาเลี้ยงเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่ล่ะ
เฮ็ดแนวนี้แหละบ่เฮ็ดแนวอื่นลาวก็บ่เฮ็ด
บ่
เฮ็ดแนวนี้เลย ผักกระโดนเนาะ เดี๋ยว
ใช้ผักกระโดด
ผักเม็กก็เข้ากัน
เอาวัน
เข้าอยู่
ครับ
แซ่บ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  ลองเบิ่งเด้อพี่น้องบ่เคยลองเทื่อก็ลองก็แซ่บอยู่ตัว
ลอง
เล่าว่าสิประกาศประกาศกดคมแล้วยัง
ลองบ่ฮู้
บ่ลองบ่ดู ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ไปตัวแสบเขาก็จะลองเนาะ คำใดกระแสบคำใดกระแสบนะจากบาท
นี่เจ้าลองตัวนี้
คอยกับครั้งแรกคือกัน
นี่นี่นี่ นี่เจ้าลองตัวนี้
เฮ็ดเร็วหลาย
จำแก้ว
สด
แซ่บ
ลวกลวกดูเว้ย
เพิ่นพี่น้องแม่บัด
แล้วพี่เราแล้วมากินข้าวกัน
ดังอยู่ดอกเพราะว่าไม้สองตัวอยู่นี่มันดังอยู่ เอาตุยข้ามนี้เบิ่งดู เราเปลี่ยนทางกล่องก่อน นี่เด้พื้นท้องมันขาวๆนี่
เอาแม่นี่ คอยให้เจ้าเนี่ย
แต่ว่ากล้า
แซ่บจะลองเบิ่งมันสิกึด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 
ตัวข่อย
โอ้
แต่ว่ากล้าบ่เคย แต่สิ้นมันนี่ก็พอแห้งแล้ว ครั้งแรกเด้นี่
เอาเอง
แบบนี้ตัวพี่น้อง
อ๋อ
จากคนบ่เคยกินปลาดิบกับ มาอยู่กับลูกน้องพาให้กินกินเป็นเบิดบ่ซุมื้อนี้
หากินไปทั่ว
เนาะ ถ้ากินไปทั่วอีหลีว่ะ
นี่แหละกินของแปลกๆไม่ใช่ของเก่า
แต่ว่าน้ำต้มเนี่ยสุดยอด เนาะ โอ้นี่ฮะ นี่หอดซุปน้ำใหม่แล้วพี่น้อง ก็กินซอยจ้ำปลา เอิ้นซอยจ้ำหรือซอยจุกว่าคือเว้าย่ำใดก็ลืมย่ำนั่น
คันจำ
คันจำ
ขั้นจ้ำขั้นจ้ำ ภาษาบ้านเพิ่นครับผม ภาษาฟังพุ่นครับ ภาษาบ้านเฮาก็สิแม่นซอยจุล่ะวะ ภาษาทางไทยก็สิซอยจุ
ซอยจุ หาทางปรุงอ่ะ คันจำ
ขั้นจ้ำ
จำเนี่ยกินบ่เบิดอะ จำเนี่ย
มันบ่เบิดแล้วหลายเด้อ
มัน
โอ้
เป็นแบบอีกอย่างหนึ่งกินบ่เบิด คิดว่าน้อยๆคือว่ามัน
เนาะ
กินไปแล้วมันหลาย
เนาะ
เผ็ด บ่เข้าพี่น้อง ข้าวเดียวเบิด
ข้าวเดียวเบิด ผักหนอกเข้าบ่นี่
นั่น
ลกผักหนอกเข้าบ่นี่ หรือซื้อมา
ชื่อ
ผักหนอกเข้าบ่เลยเนาะ แล้วกินอยู่นี่มันตาย เอ้ยสาวนี่ก็กินเป็น ซอยจำซอยจม
ตะกี้หันชวนกินอันนี้
ไว้แล้วข้างแรกเลยนี่
ชวนกิน
บ่กิน
เฮ้อบ่กินบ่กินออกให้กินคนเดียว
เขาเลยสิ
บ่ แสดงว่า
อยู่บ้านเขาก็เฮ็ดกินเฮาบ่กล้าเขาบ่กิน
เนาะ
เขากำลังกินนี่ล่ะ
ก็แม่นอยู่ มีผู้หนึ่งเคยพาเฮ็ดกินอยู่บ้าน เห็นเพิ่นกินน่ะนั่งเบิ่งซื่อๆเฮาบ่กล้ากิน แต่เพิ่นก้อยคือเฮาก้อยล่ะ
นี่บ่ใช่ของพี่ ใช่
ปลา ใหม่ๆคือกันเนี่ยเพิ่นก้อย นั่งเบิ่งเขาเจ้ากิน
แค่บอกว่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
จอยปลาซิวมัน
เอาหั่นให้เอื้อนพี่น้องก็เอื้อนบัดนี้ เอื้อนแม่
อันนี้ยังวะ อันนี้ยังวะ
คุณเลิศคุณเลิศ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เว้า ง่ายๆกับ
แซ่บ
ใบชะพู
ใบชะพลู
ห่อใบชะพู ห่อเมียง
เอาเมียงอันนี้ เอาง่ายกับเขาเจ้าเฮ็ดเมียง
เนาะ
เฮ็ดเมียง
กันนะ เมียงเบิ่งกันนะบัดนี้
เมียงอันนี้
เฮ็ดได้ไว้ขมิก
ใส่ข้าวปุ้นมาเฮ็ดแบบนี้เรียบร้อยบ่
อันนั้นมันซอยแบบเฮาคั่นอันนี้คั่นหยัง
คันก้อยบ่
คั่นบ่ต้องใส่อิหยังนั่นโตสดๆเลย
บ่ นั่นก็มีอีก
นี่คั่นแต่บางนาวออกไปแล้วก็บ่ต้องใส่ข้าวคั่ว
เอาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหาเดือกก่อน
มาลงกินแตะของแปลก
เออ
ๆนั่นนี่แหละเวลาไปลงไปหาปลานะเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่ล่ะเฮาก็ปิ้ง
ห่อพี่น้อง บ้านเฮาก็เอิ้นห่อ ซอยจุน่ะไป
เอาเมีย
สุดความมีกลางมัน
เราบ่ได้เอาออก เป็นไรบ่
จำไม่ได้หมักเผ็ด
ครับ
ใส่น้ำเอาอีก ตั้งน้ำใส่ เรื่องสิไป
สดน้ำปั๊มตอน กินแต่ปลาคือเก่าจักสิกินหยังพี่น้องแต่ละมื้อ กินแต่ปลา
แล้วเฮาก็เปลี่ยนเฮ็ดเมนูให้อยู่ดอก เมนูจ้ำเมนูก้อย อันนี้คือเมนูซอยจ้ำ
อันนี้ลองทดสอบ
ทดสอบกระแสบผ่าน
ผ่านเฉยผ่านเฉย
ผ่าน
บ่มีไผแดง
ผ่านผ่านพี่น้อง
เอาบัดอยากนึ่งปะนี่ เฮ็ดแจ่ว ทำตามอยาก เห็นบ่ฮาว่าหนึ่งเฮิกเหลือ นี่มะเขือก็มีเด้อ
ผักหนอกม่วนใช่
นี่ผักอีโรดรู้นะนี่ผักกระโดดเนาะ
แต่ผักกระโดดเฮาบ่ค่อยมักมันขาว
คือผักเมฆบ่ได้ ผักเมฆบ่ได้จ้ะ
แม่นผักเม็ก ปลา อยากเลย
แค่นี้ก็คำสั่น ถ้ากินไปทั่วพี่น้องแต่ว่าก็แซ่บ เป็นอาหารที่บ่เคยกินดีๆเลย
บักเพิงเฮ็ดแห้งคักหนู
เอาบักเพิงมากินทีหลัง
บ่
มันเฮ็ด
ว่าจะมีปลาพันจำพันจำ
ป้าได้กินชุดลงใหม่บ่ต้องชุดหน่อยพอคำบ่ ชิมก็เถอะ
ต้อง
แซ่บคือเก่าอ่ะ ชุดลงใหม่ก็มีเด้อพี่น้อง
เจ้า
แซ่บ มันเข้าน้ำเข้าเนื้อแห้งแซ่บ
กินมันบดกันยอม
น้ำต้มก็แซ่บ ใบหม่อนก็มีได้แต่เอาบ่เด็ดใส่ ที่จริงก็ต้มใส่ใบหม่อนน้ำเดียว ต้มปลาต้มไก่ เคยบ่ช่างผุด
เอาอีกแล้ว
บ่เคยแม่นบ่
นั่นแหละของแปลก
มีแต่แนวของแปลกๆไป
อันของแปลกหมู่เจ้าของบ่แปลกหมู่ข่อย
เออ
พี่น้อง เนี่ย ก็จำ เบิ่งตอนปลา เฮาคั่นบักนาวเฮาคั่นโซดาอย่างดีเด้อครับ
จำได้เมื่อกี้ ขาวเลยว่ะ
เอามาจุแก้ววันนี้ ใส่
เอาเดียวเบิด พี่น้องเอ้ย กินบ่ซดน้ำคนบ่มีแฮง
เอาปลา ปลาหวาน
โอ้ เอาจนน่ะเอาจนบ่
เออนั่นแหละ เอาไว้ มันบ่แซ่บ ซื้อมาแต่ตลาดใหม่เลย
สุดยอดอีหลีว่ะพี่น้องเอ้ย จ้ำแจ่วใส่น้ำนี่
ตักน้ำที่แจ่ว
โอ้
ดีบ่ คันนี้สีปลาครับ
มันมีขมบ่
ผมมันหลำเลย
คมเนาะ
เออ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 
หยังเหี่ยวใส่
มันยังข้อเลยว่ะแสบวะเนาะ เขาต้องมาแค่นี้เอาแต่ของมันแสบ ใครไม่แข้งไม่แข้งคิกเอาอย่างนี้เอา แสบ เอาหอนกว่าบาท
มันไผพาเฮ็ดกินก่อน
ฮะ
มันผู้ใดพาเฮ็ดกินก่อนที่แรก ผู้เฒ่าบ่
เขาพูดได้กระเห็ดแบบ
บ่
คนลาว
มีเลยนะมีอีกแบบหนึ่ง
มีหยังจั่งใดอีกบัดนี้
ลาบสุกบ่
มา
ลาบสุกรอบหน้า
ลาบสุก
ลาบสุก
เขาซอยเป็นเม็ดจังซี่แล้วเราก็ต้มน้ำ
ซอยแบบเนื้อ
บ่
ต้มน้ำอุ่น
มาหวดแล้วก็ใส่
ลวกลวกลวก
ข้าวคั่วพริกคั่ว
ใส่พริกขั่วเข้าไปมีแต่
ต้นหอมพริกลงสดเลย
สดอย่างเดียว
บ่
หอม
แซ่บ
บ่ปลาบวงอีก
เดี๋ยวรอเบิ่งพี่น้อง ว่าตอนนี้เมนู ปลามีหลายแบบ
มีหลายเมนู
มีลาบสุกลาบดิบ
มีอะไรเมนู
ก้อย ซอยจ้ำซอยจุมีเบิด ครั้งแรก ที่เคยลอง
ต้องหันนอกเพิ่มทำตามเปิดสลักขับขึ้นบก เขายึดเพื่อละเสร็จ
บ่กล้ากินคำใหญ่ปานใด
อืม ของย่าง
ผู้แม่นแล้วผู้เคยกินแล้วเนาะ ข้อยหาแต่ตอน พอดีผมเนี่ยก็บ่เอาตอนใหญ่
ตอนน้อยอะ มันถ้าบีบแล้วมัน มันต้องค่อยตอนนี้
เพราะว่าน้ำมันสุกเลย บ้านเฮาน้ำมดแดง
มันแดง
คันเฮ็ดนี่มดแดงมันคือ
บีบน้ำมันแดง
บ่มี
พันมันแดงเลย
อยู่ไสเขาก็ใส่หมูแดงปัจจุบันนอกเรา อันนี้เราอยู่กรุงเทพเราก็ต้องใส่
เขามาเฮ็ดป่านั่นตอนนั้นจัดบ่
บักนาว
ถ้ามีปลานวลจันทร์ก็จะเอาปลานวลจันทร์ ถ้ามีปลาเพียก็จะเอาปลาเพียปลาเพียให้แซ่บ
บ่มีหรอกปลาเพีย
มันเป็นอะไรครับ
โตดำ
มีแต่อยู่ในแม่น้ำโขง
ๆบ่ของเรามาขายอยู่แต่มันบ่มี มันเบิด
มีซั่นบ่
มี แต่โตใหญ่นะโตลาบละโลโตละโล
เลาขายแพงบ่บัด
บ่แพง
เออ
ทำกันนะ
เดี๋ยวเทื่อหน้าคันมาก็ซื้อโลดเดี๋ยวสิออกเงินให้ มาลองเบิ่งปลาเพียเขาคือว่าแซ่บเขาแซ่บ
ปลาเพียมันสิกินแล้วมันสิ
เขาลาบเหนียวเนาะ
ลาบเหนียวแหละลาบแบบนี้แหละแบบนี้ก็แหละแต่มันสิเป็นที่มันหวาน
บ่
นะกินเข้าไปมันสิหวาน
ปลาเพีย
แม่น
นี่ตัวก็บ่เคยกินบ่
อืม
เนาะ เขาก็เห็นแต่ใน YouTube
เนี่ยพวกบ่เคยกินห้างคือลายห้างคือบอกเลยคืออะยับขายับขา
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก แล้วน้ำต้มมันสิเป็นมัน
คำพานแบบนั้น จับ
ครับกติก
อันนั้นเป็นสูตร
พอแล้ว อิ่มแล้ว
คำพานอายเฮามันมีจังซี่แหละ
เรียบร้อยติ
การจำแม่ ผักคออยู่บ้านเฮาผักติ้วเด้ผักกระโดด
เนาะ เห็นบ้านทั้งคนเขามากิน
เขามากินจังซี่ล่ะมีปลา เป็นปลาเขาเลี้ยงเด้
มีปลาเลี้ยงพร้อมบ่อยู่
โอ้ยกับปลาเลี้ยงนั่นแหละบ่เลี้ยงบ่มีเด้บ่มีกินได้
เขาขุดบ่อไว้ซื่อๆเลี้ยงธรรมชาติ เขาบ่ได้ใส่หัวอาหารแม่นบ่
แม่นใช่แต่หัวปวก
ใส่กระปวก
แบบเขาเลี้ยงเองนะบ่ตึก
แม่นใช่แต่หัวปวกห้าปวก
อ๋อ
เขาเอาปวกตีลงนี่ล่ะ
บ่ เขาซื้อมาปล่อยไว้ซื่อๆแล้วเฮาก็
เขาซื้อมาปล่อยไว้เขาเอาปวก
เฮาไปกวนเอาบัดนี้
ตัดปวกให้
ปลาเลี้ยง
เลี้ยงธรรมชาติเขาเอิ้นเลี้ยงธรรมชาติแบบบ่แม่นเลี้ยงหัวอาหาร
เขาห้องกัน
แม่น
มันงามบ่ไม่ปวกเอามดแดงถิ่มลงให้มันกิน มันกิน ถิ่มมาทุกอย่าง
ปลาเขาซื้อมาแล้วก็เอาไว้ยามเกี่ยวข้าวเฮาก็ไป ใส่หม้อ
มากินแต่แนวแปลกๆ
อิ่มเลยเนาะ
บ่แปลกแล้วนี่
ของแท้แหละแปลกแต่ใบหม่อน
ของแท้
อันนี้บ่แปลกหมู่เจ้าเนาะแต่ว่าใบหม่อนบ่แปลกสำหรับหมู่ข่อย
นี่ล่ะ แปลก
อันนี้แปลกอยู่
คนไทยเขาสิ ใส่ใบหม่อนใส่ใบบักเขียบไปซั่นต้มปลาต้มไก่
ไม่บ่เกี่ยวมาบ่มักนะหิว
เมื่อนั้น เขาเจ้าทอดยังก็ใบยังก็
ใบขนุน กินกับลาบเป็ดอ่ะ
อ่า
อ่าตัดอย่าตีงนะ
ใบขนุน
เออน่ะมันบ่เกี่ยวมันเฮ็ดเขียวๆแต่บ้านข่อยยังเวลาต้มกระดูกงัวเขาเอามาใส่แล้วมันสิเขียว
เวลาต้มไก่ต้มหยังนี่ลองเบิ่งเด้อ
แม่นๆๆเคยกินอยู่
ใบเด็ดมาจากต้นคิ้ว
น้องงัว
คิ้ว
เขียวเขียวฮะ
นี่ คือใบมะเขือต้มใส่น่องงัว มันรับกลิ่น
อันนี้เขา
รับกินเบิด
ต้มกระดูกงัวแบบเขาแกงอะนะตึงใส่ตอนนี้นะ เพราะว่าอย่าใส่นะเขียวบ่แล้วบ่กินเบิ่งเออว่ะ
ต้มใส่ไก่แห้งแซ่บ
เขียวตอนมันเก็บเนาะมีใบผักอันนี้แหละ
ตอนเขาไปเก็บมามันขิว
แม่นนะ
ใบผักนี่แหละเขียวบ่ทันใส่อ่อมหอยแล้วแซ่บ
เขาล้างให้ดีล้างดีแล้วถิ่มลงหม้อนี่โอ้ยแซ่บมันจะเป็น มีรสหวานรสหยังเขา โอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บผม
อิ่มเชยไว้
กินจ้ำจุยังเกาะ
การจำ
ขั้นจ้ำ
ใช่ครับ
<laughs> เราเอาอะไรหรอก
เรื่องประสาทนะขั้นจ้ำ
อืม
ปลา
เออฉันนี่ล่ะ
แซ่บแซ่บเพิ่นเฮ็ดสู่กินทางบ้านก็เจ้ามักว่าท่าน มันบ่แม่นอาหารแปลกของเพิ่นเป็นอาหารพื้นบ้าน
ลืมซอยแล้วลุง
แล้วสำหรับเฮานี่เป็นอาหารแปลก
คนเล่าไม่ใช่ลาว
ซอยหัวจิงไข่
สำหรับข่อยเด้เป็นอาหารแปลกเพราะว่าข่อยบ่เคยกินครั้งแรก <laughs> แซ่บ
คนเล่ากับคน ครั้งแรกคือกัน
ที่จริงสิกินก้อย ก้อยแล้วมาคั่วจังซี่แหม ก็ก้อยเหนียวแล้วมาคั่วจังซี่แหมครับ อันนี้แม่นอยู่ แต่ว่าซอยๆๆแล้วมาคั่นบักนาวหรอกมา เอาหอมโรยๆ แซ่บเสย
แซ่บนำ
อ่ะพี่น้องอิ่มแล้ว
รสฝีมือเป็นนัว
ผู้กินก็กินไปคลิปเฮายาวแล้วขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องช่างเดช ชาแนล อ่ะสวัสดีครับผมอ่ะตอนนี้เราตาล
สบายดีครับ